วันนี้เวลา 19:50 น.หลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจเนื่องในวันปิยมหาราชในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราทิพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท โดยทรงพระดำเนินจากศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ไปตามถนนจักรีจรัญออกสู่ประตูวิเศษชัยศรี จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลานมุ่งหน้าไปยังถนนราชดำเนินในไปยังบริเวณหน้าศาลหลักเมือง ตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินทรงเยี่ยมประชาชนอย่างใกล้ชิด ประชาชนต่างปลื้มปิติและเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้อง โดยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อรถยนต์พระที่นั่งถึงยังบริเวณแยกสวนมิสกวัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงพระดำเนินเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากบริเวณสองฝั่งถนนราชดำเนินเรื่อยไปจนถึงพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระลานพระราชวังดุสิต โดยทรงโบกพระหัตถ์ให้แก่ประชาชนที่เปล่งเสียงพระเจริญพร้อมโบกธงชาติและธงพระปรมาภิไธย
เอามาแล้วเก็บไม่ทันแล้ว นะคะ พระองค์ค่ะสู้ๆนะคะ เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยพระองค์ให้ ทุกคนครับนะคะ ทำบุญ เที่ยวนึ่งพาดีไหม เที่ยวนึ่งพานะคะ คือเรารับเงินเราไม่เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นนะทำบุญจริงๆนะคะ พานะ น้ำกำลังท่วมค่ะ เราของกัน ท่องพาสู้ๆนะ